คู่โตใช้แล้วรวย คู่โตเยี่ยมจริงๆ
คู่ต่อเยี่ยมจริง
ก้าวขึ้นไปยืนบนเวทีคณะก้มเกี่ยวลำฟังมาทำหน้าที่ไม่ลอยแล้วร้องเพลงแข่งวิทยุสมมุติว่าเรายืนอยู่กลางคนดูไม่น้อยระเบิดฟอร์มซ้อมลูกคอบ่อยๆถึงโดนเขียดน้อยร้องแซวก็ไม่สน ฐานะจนแต่ไม่ขัดสนความฝันความจริงจะทางตันแต่ความฝันไม่มืดมน เอาเสียงดีที่พ่อแม่ให้มาเป็นเครื่องมือฟันฝ่าข้ามหุบเหวความจน เป็นลูกชาวนาไม่มีหน้าที่บนสองแก้มเปื้อนโคลนใจจนเปื้อนฝัน สักวันถ้าสวรรค์ลืมตาส่องเห็นแววดาราดลใจสาวนาตอบทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมกล้วยใจคนไทยบ้านนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในพื้นที่อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามและบรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่
แค่ให้ทุกอย่างเปิดทางเป็นรางวัล ใจกล้ายืนยันจะไม่ให้ฝันหลุด
รอบๆในส่วนของผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของ ป่าอ้อยนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอกุดลังนะครับ ซึ่งวันนี้ผม ยืนอยู่กับนั่งคุยอยู่กับเกษตรกรตัวยงเลยครับสำหรับการทำอ้อยนะครับ ในส่วนของพ่อจิระคนเดิม แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสมาคมนะครับ มีบางคนบางท่านโทรเข้ามาในบริษัทบอกว่างามพ่อไปทำในสมาคมไหมนะครับ ในพื้นที่ที่เขาบำรุงดีไหมมีน้ำมีอะไรครบถ้วนไหมแต่วันนี้ครับ อยู่ที่แปลงของพ่อจิระเลยครับ ที่เอาผลิตภัณฑ์คู่โตมาใช้นะครับ ในส่วนของไร่อ้อย และก็อีกหนึ่งท่านครับที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี้ก็เป็นในส่วนของ คุณแม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับท่านเลยนะครับ ว่าท่านมีความรู้สึกยังไงหลังจากที่เอาผลิตภัณฑ์คู่โตของบริษัท DSP มาใช้แล้ว สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับแม่ช่วยแนะนำตัวนิดนึง
ดิฉันชื่ออุบลผู้ศรีค่ะ
แม่อุบลภูศรีเนาะครับเป็นแฟนพ่อจิระ
ค่ะ เป็นแฟนพอจิระ
พบทบ
ค่ะ
นะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยที่พ่อจิระเอาออโต้เทอร์โบมาใช้นี่เห็นบอกว่าเรา ในส่วนของแม่เป็นยังไง ที่เอาคู่โตมาใช้เนี่ย
ไม่พอใจเลย
ทำไมครับ เอาคิดยังไง
คิดว่าโดนหลอกมาแล้ว โดนอะไรมาแล้ว มันจะ มาใส่อะไรได้ ไม่ยอมให้ใส่เลย เพราะว่ากลัวว่าอ้อยมันจะเป็นอะไรไป
อ๋อก็คือปกติคือเราเอาผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่มาใช้แล้วมันไม่ค่อยได้ผลว่างั้นเถอะ
ไม่ได้ผลมาสักอย่าง
แล้วก็เลยว่าพอนี้พ่อจิระ พอดีว่าผมมาอบรมที่สมาคมก็เลยได้ตัวอย่างมา ก็เลยเอามาลองใช้ ตอนแรกก็ไม่เชื่อเลยใช่ไหมแม่
ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อ
เห็นเขาใช้แล้วเป็นยังไงตอนแรกที่
หัวเราะ
หัวเราะเลย
หัวเราะเยาะ
แล้ว
บอกว่า
เห็นบอกว่าแบบงอนด้วยไม่มีการให้น้ำด้วย
งอนไม่ให้น้ำเต็มโอ่งอยู่ก็ไม่ให้
อ๋อไม่ให้น้ำเลย
ไม่ให้น้ำบอกว่าน้ำอะไร20 ลิตรก็ใส่ไอ้นี่นิดเดียวอะไรอย่างนี้เลยบอก
ครับ อ๋อ
ไม่ต้องมาเป่าหูฉันแล้วฉันไม่ให้น้ำเลย
อ่า อ๋อ
ไม่ต้องมาเอาน้ำฉันเลยไปเอาที่อื่น
อ่า ไปเอาที่อื่นเลย
เออ
แล้วหลังจากที่พ่อจีระฉีดไปแล้วเป็นไงทีนี้
หลังจากขีดไปแล้วได้
ประมาณกี่วัน
4 วัน
4 วัน
3 วัน4 ประมาณอาทิตย์หนึ่งขึ้นมาเสาร์อาทิตย์จะขึ้นมาที่ไร่
4 วัน ประมาณที่หนึ่ง อ๋อจะมาที่ไร
พอมาเห็นอุ้ยอะไรเนี่ย
แล้วกล้าไปบอกไหม
ไม่บอก
ทำไม
ไม่บอกกลัวเขาว่า
ทำไม กลัวว่า
ขี้เหนียวน้ำแล้วยังจะมาเห็นผลแล้วจะ
เออ เออ
มาอะไรประมาณนี้
เราก็เก่งๆไปว่างั้นนะเออ
เก่งไว้ พอดีวันอาทิตย์ก็เลยบอกชวนว่าละเราขึ้นไปไล่กันเถอะ
ครับ โอ้ทำตัวแกล้งชวน
แกล้ง ขึ้นพาฉันไปเก็บแตงหน่อย
อยากมาดู
อ่า
เก็บแตงเก็บฟักหน่อยพาไปดูหน่อยพาไปเก็บหน่อยวันนี้เขาบอกว่าทำไมไม่ไปเองขับรถไม่ได้
อ๋อ
เก็บมือขับรถไม่ได้ พอมาถึงก็ชวนลงไปที่แตงกวาก่อน
อ๋อ
ยังไม่ขึ้นมาที่ไร่อ้อย
อ๋อแตงกวานี่เอาไปฉีดไหม
ฉีดแตงกวากับฟักทอง
อ๋อฉีดเห็นบอกว่าอะไร มีการแบ่ง
แบงบอกว่า
เขา
พอถ้าเกิดไม่ให้เขาขีดก็กลัวเขาจะน้อยใจนะเพราะเขาเอามาก็เลยให้ลองแค่แถวนี้
อ๋อก็ครับ อ๋อ
ฟักทองให้ลองแถวนี้แตงกวาให้ลองแถวนี้ฝั่งนี้ห้ามมายุ่ง
ครับ อ๋อ อ๋อห้ามมายุ่ง
ก็ยืนเท้าเอวอยู่ว่า
<laughs>
ดูอยู่ว่า จะไปขีดต่อไปไหมเขาก็ไม่ขีดเขาก็ให้แค่ไหนเขาก็ขีดแค่นั้นขีดสองแถว
เออ แล้วเป็นไงทีเนี้ย
ทีนี้พอมาเก็บแตง
ลูกดกไหม
กับ ต่างกันกับไอ้ที่ไม่ขีดที่ของตัวเอ้งเอาที่ตามท้องตลาด
โอ อ่าครับ
มาพ่น
ครับ
มาขีดแล้วมันก็ มีลูกเหมือนกันแต่มันไม่เยอะเหมือนสองแถวที่ใช้
ที่ใช้ออโต้
ไอ้อย่างนี้
ก็
ออโต้
นิดเดียวทำไมถึงจะมีผลขนาดนั้น
<laughs> โอ้ อ๋อ ตอนนี้ก็เลยเริ่มเชื่อเลย
ตอนนี้ก็เลยโอเคให้
มั่นใจแล้ว
มั่นใจ
แล้วตอนนี้อย่างอ้อยที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่เลยคืออ้อยกี่เดือนแล้วครับแม่
อ้อยตอนนี้ประมาณ4 เดือน
4 เดือนเนาะ
4 เดือนเกือบจะ5 เดือนได้
จะ 5 เดือนแล้วเห็นปกติถ้าอันนี้ก็เป็นเกษตรกรตัวยงเกี่ยวกับทำอ้อยเลยเนาะแม่แล้วก็
ค่ะ
อันนี้มันแตกต่างจากเดิมไหม
แตกต่างมากค่ะไม่ว่าจะเป็นใบไม่ว่าการจะเป็นการทรงตัว
แตกต่างมากเลยเนาะ อืม เออ
ของต้นอ้อยมันจะไม่
เออ
ไม่ล้ม
ล้มไม่อะไรมันจะแข็ง
อืม เออ
ใบตั้ง
ดูจากแถวแถวตรงเนี้ยใบมันจะ
โอ้ เพราะเท่าที่เราผ่านมานี่ตั้งแต่บ้านเรามาถึงตรงนี้ก็คือไม่มีแปลงไหนเท่าแปลงไหน
แตกต่างกัน ไม่มีมีแปลงนี้แปลงเดียวแล้วก็ยังไม่มีคนเคยใช้เลยม
แปลงของ อืมมีของเรา
ีของเรา
นะอันนี้
ครั้งเดียว
บานปุ๋ยครั้งเดียว
ครั้งเดียวแล้วก็ฉีดยาครั้งเดียว
ฉีดยาครั้งเดียว
ก็
ทีนี้ก็เชื่อ เชื่อพ่อจีระหรือยังตอนนี้
เชื่อแล้วว่าจะให้ลองอีกสัก
ตอนแรกว่าจะไม่ให้นอนด้วยแล้ว
ไม่ให้นอน
ไล่
เพราะว่าแม้เราลงทุนมาเยอะใช่ไหมลงทุนมาเพราะว่าเขาไม่เคยมายุ่งเลยเสาร์อาทิตย์เขาถึงจะขึ้นมาทีนึง
อ๋อใช่ใช่ เออ เออ
ทีนี้เราก็มีแต่จ้างมีแต่จ้างมัน
ก็กลัวว่ามันจะไม่ได้ผลว่างั้นน่ะ
แต่เขาบอกว่าพอตื่นเช้ามาบอกจะขึ้นไปไล่แล้วจะไปฉีดยาเอาอะไรไปฉีดเดี๋ยวบอก
แค่นิดเดียวจิ๊
อ๋อ
นิดเดียวเดี๋ยวเธอไปดูเธอไปดู
บจิ๊บ เดี๋ยวรู้ผล
เดี๋ยวรู้ผลเขาว่าอย่างนี้เขาบอก
อ๋อ ครับ
ไม่เชื่อหรอกยังไงก็ไม่เชื่อพอมาถึงเขาตอนแรกอะนั่งดูอยู่นะว่าเขาใส่น้ำแล้วก็เขาใส่ยามามันนิดเดียวอะ
เออ เอา ครับ
บอกไม่ต้องเอา น้ำฉันลงไปเลยนะฉันเอาไว้ให้คนงานกินเดี๋ยวฉันจะมาดายหญ้าอ้อยเสียหญ้าอ้อยห้ามเอาน้ำเลยนะ
ครับครับ เออ อ๋อ เออห้ามเลย
ห้ามไม่ให้เลย
อ๋อ
ตั้ง20 ลิตรน่ะน้ำ20 ลิตรฉันจ้างคนได้เป็นติก
ใช้นิดเดียวเอง
ใช้นิดเดียวจะมาทำอะไรลูกชาย
โอ้โหนะครับทีนี้พอหลังจากใช้แล้วก็เห็นผลผลิตแล้วก็ภูมิใจในผลิตภัณฑ์ของ
ภูมิใจภูมิใจมากค่ะ
คู่โตเนาะแม่เนาะครับแล้วก็เห็นบอกว่ามีอะไรนะพอมี มะละกอที่ไม่เคยเก็บ
มี มะละกออยู่ต้นหนึ่งไม่
เดี๋ยวตามไปดู
อ๋อเดี๋ยวไปดูแล้วเดี๋ยวไปดูกัน
เคยติดลูกเลยแต่ก็หวงนะ
เออ
เอาเขาบอกเอาอะไรมาใส่ก็เอามาใส่มาใส่
อ๋อ
พอดีแต่กลับบ้านเขาล้างกระติกล้างถังที่จะฉีดยาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวจะทำให้ดูบอกไม่ต้องไปใส่เลยนะเดี๋ยวมันเหี่ยว
ครับ ครับ
<laughs> เขาก็ขึ้นไปที่โอ่งนะคะก็
กินไม่ได้นะบอกลูกใหญ่
เอาก็จืดจืดให้สองจืด
ครับ ครับ
เอาลงมาโอ้ยมะละกอกูจะเป็นยังไงเนาะติดลูกแล้วเนาะ
แต่ มาพอตอนนี้แล้วเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านเลย
เลี้ยงคนได้ทั้งแถวนานี่เลย
ทั้งแถวนี้เลยนะครับ
เขากระท่อมไหนก็ไปขอมันก็มีอยู่ต้นเดียวกลางป่าเนาะ
โอ้
มันทำไมติดลูก
โอ้
เขาบอกว่าเขาถือโบราณนะเอาเสื้อในไปผูกก็แล้ว
ครับ อ๋อต้องเอาไปเอาอะไรไปทุกอย่างแล้วทำมา
เอาผ้าถุงไปผูกก็แล้วเอากระดูกไปตอกก็แล้วก็ไม่ติดนะไม่มีพอมาเจอนี้ครั้งเดียวออกลูกไม่
เอาผ้าถุงไปแล้วก็แล้ว เออก็ไม่มีแต่มาเจอนี่อันเดียวฉีดไปออกเลย ครั้งเดียวออกเลย
เจอออโต้ไปครั้งเดียว
ออโต้อยู่เลย
มันไม่น่าเชื่อนะ
เออ
ได้กินเลย
ก็เลย
ครับ
ปกติไม่เคยเชื่อใครเลยนะ
ครับ
ไม่เชื่อ
ครับ
ยิ่ง มาเจอแฟนบอกโอ้ยเธอจะหัวอ่อนทำไมนักหนาเขาเอาอะไรมาให้ก็จะเอา
เออ อ๋อแต่ว่าตอนนี้เต็มที่แล้ว
ไม่เคยซื้อถังฉีดยาไปลงทุนซื้อถังฉีดยา 2,500ซื้อมาแล้วทั้งโกรธ
ครับ อ๋อ
ทำไมมันจะมันอะไรนักหนานะ
เออ
ไม่ยอมพูดกับแฟนตั้งหลายวันว่า
โอ้
จะเอาอันนี้มาใส่อ้อยทำไม
แต่ตอนนี้ก็คืนดีกันแล้วนะดีกันแล้วเพราะผลผลิตที่ออกมานะ
คืนดีแล้ว ออกมามันเหลือเชื่อ
ในส่วนครับในส่วนของพ่อจีระก็มั่นใจไหมพ่อที่เห็นอย่างนี้
มั่นใจ
มั่นใจเลยเนาะเพราะนี่ก็หวานครั้งเดียว
ครั้งเดียว
แล้วก็ฉีดยาไปแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
นะครับครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเป็น สิ่งที่เกษตรกรนะครับพบเจอมาแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่คนที่ทำอ้อยนะครับควรจะศึกษาและก็เรียนรู้ไว้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ออโต้เทอร์โบแล้วก็ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์แซมโกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้เราจะไม่จบกันที่นี่นะครับเนื่องจากว่าเราจะต้องไปดูอ้อย ใกล้ๆหน่อยนะครับเพื่อเป็นสักขีพยานให้ท่านผู้ชม
ที่รอคอยอย่าได้ลอยเลือนลาขอวอนเทวดาบอกโชคชะตารอหน่อย
ดูให้เห็นกับตาครับเพราะว่าพืชโกหกไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ตามผมมาครับท่านผู้ชม
จับไม้ลำฟางวางท่าแบบเบิดเบิดร่วมจัดฟรีคอนเสิร์ตกลางทุ่งนาป่าดอน
ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราคุยเรื่องเนื้อหาสาระกันมานานพอสมควรครับตอนนี้
กล่อมชีวิตกล่อมหัวใจดวงน้อยผ่านเสียงไม่ลอยลำฟางสร้างฝัน
อดใจไม่ไหวครับต้องมาดูในส่วนของแปลงนะครับที่เอาผลิตภัณฑ์คู่โตมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์แซมโกรหวานครั้งเดียวแล้วก็ฉีดพ่นออโต้เทอร์โบไปเพียง1ครั้งนะพ่อ
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นนี่ก็คือฝั่งด้านนี้คืออะไรพ่อคือแปลงที่ใช้
ปุ๋ยเคมียูเรีย
อันนี้ใช้ยูเรียเคมีนะ
ทั่วไป
แล้วส่วนฝั่งนี้ ใช้
ใช้แซมโก
แซมโกแล้วก็ออโต้เทอร์โบ
ออโต้เทอร์โบ
ปกติแล้วนี่อ้อยที่เห็นด้านหลังพันอะไรนะพ่อนี่
K9972
K9972 เนาะปกติ อ้อยอายุปูนี้เท่านี้ไหม
ไม่เท่านะครับ
แล้วสิ่งที่หลังจากที่ใช้คู่โตไปแล้วในส่วนของพ่อจิระที่คร่ำหวอดเกี่ยวกับวงการอ้อยมานี่มันแตกต่างจากเดิม เยอะไหม
แตกต่างจากเดิมเยอะเลยเห็นทันตาจริงๆเลยครับแค่ 4 เดือนปกตินี่มันจะไม่ได้ขนาดนี้หรอกอ้อย
เห็น อ๋อสิ่งที่มันแตกต่างมีอะไรบ้าง ที่พออธิบายได้
ลำต้น
ลำต้น
แล้วก็หน่อ
หนอ
เริ่มให้หน่อแล้วนะครับเนี่ย
เริ่มให้หนอแล้ว อันนี้ถ้
แล้วก็ใบชู
าเห็นอย่างนี้แล้วจากที่พ่อประเมินดูแล้วผลผลิตที่จะได้ประเมินนะจากการประเมิน
ประเมิน อ้อยขนาดนี้ก็อยู่ในเกณฑ์1 ไร่ต่อ25 ตันได้นะครับ
ต่ อ25 ตันประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่านี้เท่าที่เห็นขนาดนี้
ไม่ต่ำกว่าครับ
ไม่ต่ำกว่านะครับในส่วนของคุณแม่ล่ะครับที่ตอนแรกไม่เชื่อแล้วตอนนี้เชื่อแล้ว
เชื่อแล้วค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างที่เห็นอย่างนี้ที่เราดู
ก็ ถ้ามีที่อีกก็ว่าจะเอาอีก
ว่าจะเอาอีกนะว่าจะปลูกอีก
ว่าจะไปปลูกอีกเอาอีกสัก20
แล้วก็ใช้
ไร่พอ
อ๋อ <laughs> โอ้ถ้า
ใช้สายฟ้าสายฝนลูกเดียวครั้งเดียวปีเดียว
ใช่ เพราะว่า
เสร็จสับเลย
อันนี้มันถูกใช่ไหมเราไปเอาของที่แบบถูกมาใส่
ครับ
ของ
กับที่เยอะๆอย่างนี้มันก็ได้ผลผลิต
ครับมันก็ได้ผลผลิตเยอะแล้วก็ ต้นทุนลด
ต้นทุนน้อย
ครับแล้วก็ได้กำไรเยอะๆนะครับ
แล้วก็ได้กำไร
ปีหน้าสงสัยต้องมีเศรษฐีนีคนใหม่ของจังหวัดมหาสารคามในเรื่องของการทำอ้อยนะครับ
อ้าวคือ
สี่ประตูแน่นอนค่ะปีหน้า
เพราะ <laughs> ปีหน้า
ก็เพราะออโต้เทอร์โบเยี่ยม
เยี่ยมไหมว่า
เยี่ยมเยี่ยม
ครับก็จริงๆแล้วนะครับนี่ก็คือไม่ใช่ว่าดีเฉพาะในสมาคมนะครับเดี๋ยวบางคนบางท่านที่โทรมาหาผมบอกว่าในส่วนของสมาคมมีการบำรุงน้ำแต่นี่ครับท่านผู้ชม
ของส่วนตัว
ไม่มีน้ำค่ะ
ไม่มีอะไรเลยครับนี่คือพื้นที่ที่ปลูกกัน
ปลูกกัน
นะครับตาม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติไม่มีน้ำ
นะครับดูเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ทำอ้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของคุณพ่อจิระนะครับแล้วก็คุณแม่
อุบลค่ะ
อุบลนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนก่อนจากคู่โตเยี่ยมไหมพ่อ
สักวันถ้า
เยี่ยม
เยี่ยม
สวรรค์ลืมตาส่องเห็นแววดาราดนให้สาวนาสอบผ่าน แค่ให้ทุก
ตามกัน
ค่ะต้นบักหุ่งต้นนี้ก็ปลูกมาโดนแล้วล่ะค่ะแต่ว่าบ่เป็นหมากจ้าเที่ย
อย่างเปิดทางเป็นรางวัลใจกล้ายืนจะไม่ให้ฝันหลุด
เฮ็ดจังไดแล้วก็แล้วเฮ็ดจังไดก็แล้วก็แล้ว เขาว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้เอาสินมานุงก็นุงแล้วค่ะพอเป็นสาวให้เอาเสียในมานุงก็นุงแล้วเอากระดูกมาตอกก็ตอกแล้วก็บ่เป็นหน่วยจักเที่ย
อย่าเบื่อลอยเลือนลาขอวานเทวดาบอกโชคชะตารอหน่อย
พอมาใส่ ออโต้เทอร์โบแล้ว
จับไม้ลำฟางวางท่าแบบเบิดเบิดร่วมจัดฟรีคอนเสิร์ตกลางทุ่งนาป่าดอย
หน่วยไหมค่ะ คนก็กินหมดโคกนี่ล่ะหอมาตายนี่ก็เลี้ยง หมู่อยู่ย้อนบักหุ่งต้นนี่แหละค่ะ
กล่อมชีวิตกล่อมหัวใจดวงน้อยผ่านเสียงไม่ลอยลำฟางสร้างฝัน
ออโต้เทอร์โบเยี่ยมอีหลีค่ะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ